สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดีทุกทุกท่านนะคะ สวัสดี FC อีหล่าอุ๋งอิ๋ง สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่านเด้อค่ะเด้อ สวัสดีทุกท่านค่ะ สวัสดี FC มะลิ คนที่ฮักมะลินำนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเด้อ มื้อนี้พี่น้องมีเรื่องมาเล่านะคะ เป็นความประทับใจ เป็นความประทับใจ เป็นความที่เฮาภูมิใจกับคนคนหนึ่งพี่น้องเนาะ ฮักคนคนหนึ่ง ติดตามคนคนหนึ่ง ชีวิตเรื่องราวของคนคนหนึ่ง สตอรี่มาจั่งใด <coughs> เมื่อวานมะลิไปบ้านอีหล่า มะลิไปบ้านอีหล่า ก็มีอาจารย์พาไป อาจารย์เพิ่นก็ มะลิก็เข้าไป ก็มะลิก็คือตามที่มะลิลงคลิปเนาะ ก็ตอนนั้นมะลิก็บ่ได้เว้าอิหยังหลายเลยค่ะ ตื่นเต้น ก็คือมะลิได้เว้าไปในทางไลฟ์สดนั่นแหละเนาะ ทีนี้อาจารย์แล้วก็พี่ๆ ที่พามะลิไป ก็พามะลิไปเบิ่งหลังบ้านอีหล่าเนาะ ไปเบิ่งหลังบ้านอีหล่า ต้นบักม่วงนี่นะ หม่องนี้ล่ะ ที่กระท่อมอีหล่าเคยนอน กระท่อมอีหล่าเคยนอน ห่าลางเทื่อก็นอน บางเทื่อขี้งัว บางเทื่ออิหยังก็ถืกติด อิหยังจั่งซี้น่ะนะ แบบว่า มันคล้ายๆ กับว่ามันอยู่นำกันติดกันเนาะ เป็นเฮือนหลังน้อยๆ กระต๊อบหลังน้อยๆ จั่งซี้นะพี่น้อง พี่ๆ เขาก็เล่าให้มะลิฟัง คือมะลิเคยผ่านจุดนั้นมา มะลิก็เลยรู้ค่ะ มะลิก็เลยรู้สึกว่า เรื่องราวชีวิตของคนคนหนึ่งน่ะ ผ่านมาได้ส่ำนี้นะคะ อายุส่ำนี้ แล้วก็ไปเห็นบ้านหลังใหม่พี่น้อง มันเป็นความภาคภูมิใจเด้ แบบว่า จากที่เมื่อก่อนน้องเคยนอน น้องเคยนอนแบบนั้น จากเด็กน้อยตัวน้อยๆ หนึ่ง เดี๋ยวนี้นะน้องสร้างบ้านหลังใหญ่ค่ะ น้องสร้างบ้านหลังใหญ่ มันเป็นความดีใจนะพี่น้อง บ่แม่นตอแหลเด้นี่ ดีใจ ดีใจนำน้อง เด้ พี่ๆ อาจารย์เล่าให้มะลิฟัง ตอนอยู่อั่นกระท่อม คอกแบ้ คอกแบ้หลังบ้าน อาจารย์ลาวก็ว่า บันไดก็ใช้แต่ของดีๆ สีทาบ้านอิหยังก็ดี พวกฝ้า พวกสีอิหยังก็เป็นของดีหมดเลยที่ใช้ในการสร้างบ้านเนาะ ก็คือแพงก็ซ่างค่ะพี่น้อง คิดเห็นตอนเฮาบ่มีน่ะนะ คิดเห็นตอนน้องบ่มีเนาะ นอนในอันกระต๊อบไม้จั่งซี้นะ นอนในกระต๊อบไม้ แต่พอมามื้อหนึ่งน้องสร้างบ้าน ก็ใช้ของดีๆ ไปโลดค่ะพี่น้อง เนาะ บัดนี้มะลิก็ยืน พากันยืนเว้ากับอาจารย์โดนเติบ มะลิก็เลยพากันออกมา จริงๆ นะมะลิน้ำตาสิไหลตั้งแต่ตอนมะลิไปเห็นต้นบักม่วง แล้วก็พี่ๆ เขาเล่าเรื่องให้มะลิฟังพู้นแหละเนาะ แต่ว่ามะลิบ่อยากให้ อยากมานั่งทบทวนเจ้าของแล้วก็อยู่ผู้เดียวนี่แหละดีที่สุด ตอนมะลิกลับ มะลิอันนี้แล้วก็มะลิก็กลับรถออกมา ออกมาแล้วก็หนูก็บอกอาจารย์ว่า อาจารย์ มะลิอยากไปเบิ่งอัน วัดบ้านหนองคู เพราะว่ามะลิเห็นเขาตั้งช่องชื่อยูทูบหลายนะคะ ว่าวัดบ้านหนองคูเนาะ แล้วก็ตอนมะลิเข้าไป มะลิเห็นหนองใหญ่ๆ น่ะนะ มะลิก็เลยบอกว่า มะลิก็อยากรู้ว่ามันหนองอีหยัง อีหยัง มาแล้วอาจารย์ก็เลย ลาวก็เลยพาแวะวัด วัดแนมเบิ่งคือเป็นวัดน้อยๆ นะคะ พอมะลิเข้าไปมันเป็นวัดใหญ่อยู่ค่ะพี่น้อง มันเป็นวัดใหญ่อยู่ เข้าไปแล้วก็มีพระมีอีหยังหลายอย่าง ก็งาม เป็นวัดที่งาม แล้วก็อาจารย์เพิ่นก็เล่าให้ฟังว่า วัดอันนี้นะ วัดบ้านหนองคู คูอันนี้นะบ่แม่นคู มันเป็นคูนะพี่น้อง คูอันนี้นะบ่แม่นคู อบต. ถม เป็นคูที่ตั้งแต่สมัยเก่า ตั้งแต่โดนๆ แล้วจั่งซี้นะ ก็เล่าเรื่องให้ฟังนะคะ แล้วก็หนองอันนี้ก็เป็นหนอง เป็นหนองคูนั่นนะ มันก็เลยมีที่มาว่าอันนี้บ้านหนองคูค่ะพี่น้อง ตอนที่มะลิกลับออกมา มะลิก็ได้มาแวะวัดนั่นล่ะ อาจารย์เพิ่นก็เล่าให้ฟัง แล้วก็อาจารย์เพิ่นก็เล่าบอกว่า คือวัดกับเฮือนอีหล่าน่ะ มันไกลกันฮอดบ่ 2 กิโลนะคะ กะคันบ่มีอิหยังบัง บ่มีต้นไม้บังอิหยังกะแนมเห็นค่ะพี่น้อง วัดกับเฮือนอีหล่าน่ะ อาจารย์เล่าให้มะลิฟังว่า อาจารย์เล่าว่า คือเฮือนกับอันนี้มันบ่ไกลกันเนาะ ตอนโควิดนะ อีหล่าก็อยู่ในบ้านนี่ล่ะ มาพากันฮุบกันมาแต่กรุงเทพฯ แล้วก็อยู่ในอันหมู่บ้านน่ะ ก็ซ้อมเพลงเนาะ ก็เลยไทบ้านเขาอยากไล่ คนข้างบ้านเขาอยากไล่ แล้วก็เขาก็เลยให้ออกไปอยู่นานะคะ ก็เลยให้ออกไปอยู่ทุ่งนา ตอนเฮือนเดี๋ยวนี้ล่ะ อยู่ต้นหมากม่วงเดี๋ยวนี้ล่ะเนาะ ก็เลยออกไปอยู่พุ้น ซ้อมเพลงอยู่พุ้น มันจั่งบ่ได้อันรบกวนผู้ใด มะลิได้ฟังตรงนี้ที่อาจารย์เล่าให้มะลิฟังนะ คือแบบซ้อมเพลง แล้วไทบ้านอยากไล่ ไทบ้านแบบไล่ให้ออกไปอยู่ทุ่งนาจั่งซี้นะ มันเป็นอิหยังที่แบบเจ็บจี๊ด แบบเจ็บฮอดหัวใจแล้วนะ ก็เลยนอนอยู่นา ก็เลยได้ไปซ้อมเพลงอยู่พุ้น อันนี้มะลิอาจจะเล่าบ่คือนะคะ แต่อาจารย์เล่านี่คือคักค่ะ อาจารย์เล่าแบบเป๊ะ เล่าแบบถึงเขาได้ถึงจิตวิญญาณเลยนะคะ และทีนี้อาจารย์บอกว่า บัดทีนี้อีหล่าออกไปอยู่นา อีหล่าสิย่างอยู่นาน่ะ อยู่เฮือนปัจจุบันนี้นะ ย่างมาเฮ็ดบุญ ทุกๆวันพระ ย่างมาเฮ็ดบุญ ใส่บาตรอิหยังเนี่ยทุกคน ตอนเช้า ย่างมาใส่สิ้น ใส่ผ้าซิ่น แล้วก็ใส่เสื้อ โอ้ย ขนลุก พี่น้อง ขนลุกอีหลี ย่างมาแล้วก็ คือตัวน้อยๆนะพี่น้อง เข้าใจบ่ คันคนแบบทั่วไป หรือว่าเด็กน้อยสมัยนี้นะพี่น้อง อายุส่ำนั้นนะ ยากเด้สิคิดแบบอยากเข้าวัดเข้าวาแบบจั่งซี้นะ อันนี้นะทุกๆวันพระหรือว่า อันนี้นะอีหล่าสิลงมาเฮ็ดบุญอยู่วัดนี่นะ ตลอด ตลอด ตลอดเลยนะคะ วัดบ้านหนองคูนะคะ อีหล่าสิลงมาเฮ็ดบุญอยู่วัดนี้ตลอด กับตัวน้อยๆ นั่นล่ะพี่น้อง ใส่ผ้าซิ่นแล้วก็ย่างมา ย่างจากนาน่ะไกลอยู่เด้ กะแนมเห็นแต่มันไกลอยู่นะพี่น้อง ก็ถือว่าไกลนะคะ มะลิก็ประมาณบ่ได้เนาะ คันบ่มีอีหยังต้นไม้อีหยังกั้นก็อยู่วัดกับเฮือนอีหล่าปัจจุบันนี้นะ กับนานะ ที่เฮ็ดเฮือนใส่นะ กะแนมเห็น มะลิก็เลยคิดว่า เป็นอายุยังน้อย เด็กน้อยแต่ฮู้จักทำบุญ ฮู้จักกระตือรือร้น รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ ฮู้จักให้เกียรติ ฮู้จักเว้าจักจาเนาะ อันนี้มะลิชื่นชมอย่างยิ่งเลยนะคะ เนาะ มะลิฟังอาจารย์เว้านะ เข้าถึงจิตวิญญาณเลย ก็เลยเฮ็ดให้แฮ่งเฮาฮู้จัก เฮาแฮ่งฮักนะพี่น้อง เฮาแฮ่งฮู้จัก เฮาแฮ่งแบบว่าฮักน้องไปอีก อยากติดตามน้องไปอีกพี่น้อง นี่ล่ะนะคะ เนาะพี่น้อง อันนี้มะลิอยากมาเล่า มะลิก็เป็นบุญนะคะ ที่มะลิได้ไปเห็น แล้วก็ได้ไปกราบไหว้พระอยู่วัดที่อีหล่าไปเฮ็ดบุญตลอดตลอดเนาะ นี่ล่ะเพิ่นว่าคนมีบุญ พี่น้อง คันคนบ่มีบุญนี่ หาคนฮักได้หลายปานนี้บ่ได้ดอก อีหลีค่ะ เนาะ สีหน้า แววตา การเว้า การจา การเดิน มันเพอร์เฟกต์ทุกอย่างนะ งดงาม พี่น้อง เบิ่งหน้ามะลิเด้อ มะลิมาเล่าความจริงเด้นี่ ตามที่มะลิไปเห็นเรื่องราวชีวิตของน้อง แล้วก็มีอาจารย์มาเล่าให้มะลิฟังเรื่องราวชีวิตของน้องเป็นแบบนี้แบบนี้ แฮ่งเฮ็ดให้มะลิอยากฮู้จักน้องอีกไปอีก เฮ็ดให้มะลิอยากติดตามอีหล่าไปอีก ประมาณนี้ค่ะ นะคะพี่น้อง เรื่องราวมื้อนี้ก็มีแต่ส่ำนี้เนาะพี่น้องนะคะ มะลิก็สิค่อยๆ รู้สึกอีหยังหรือจั่งใด มะลิก็ค่อยๆ มาเฮ็ดคลิปลงตลอดๆ นะคะ ขอบคุณทุกๆ ท่านนะคะ ที่สนับสนุนมะลินะคะ ที่ติดตามมะลิอีหลีนะคะ ขอบคุณจากใจนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ